สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว เผยโฉมคนจับโป๊ะท้องทิพย์กลผ้าขนหนูทำผัวเชื่อสนิทใจ จากกรณีแฟนเพจ Facebook เจมอย โพสต์คลิปวิดีโอครอบครัวหนึ่งที่กำลังร้องไห้เสียใจหลังท้องคลอดเด็กชายแฝดชายแฝดหญิงแต่เด็กผู้ชายเสียชีวิต ก่อนนำศพไปบำเพ็ญกุศล เมื่อพระเปิดผ้าขนหนูออกกลับไม่พบเด็กโดยล่าสุดผลการตรวจพบว่ามดลูกยังเล็กไม่ได้โตเหมือนคนตั้งท้องขนาดมดลูกของคนที่คลอดลูกปกติจะต้องมีขนาดเท่าลูกส้มโอ สูงระดับสะดือลงไป แต่เท่าที่ตรวจพบมีขนาดเท่าไข่ไก่ อีกทั้ง เพิ่งจะผ่านการคลอดลูกจริงจะยังคงมีเศษน้ำคร่ำตกค้างแต่ตอนที่ตรวจไม่พบร่องรอยดังกล่าว จากกรณีข่าวนายเกรียงไกรพ่อเด็กพร้อมน้องเตยแม่เด็กออกมาไหว้ขอโทษสังคม ปมกรณีที่โกหกว่าโรงพยาบาลไม่ยอมให้ศพลูกชายที่เสียชีวิตเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมา ทางด้านพระสวัยธรรมสรูอายุ 80 ปีพระลูกวัดวัดสวนแตงที่ได้รับกิจนิมนต์ไปเชิญศพของลูกสาวนางสาว กลกนกที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยายมราช ก่อนที่จะเดินทางมาทำพิธีทางศาสนาที่วัดสวนแตงเปิดเผยว่าเมื่อวันที่มีการมาเชิญอาตมาไปเชิญศพเด็กนั้นเวลาประมาณ 16 นาฬิกาอาตมาอยู่ที่วัดสวนแตงมีรถกระบะมารับมีนายนัทและนางสาวเตย และหญิงอีกคนหนึ่งนั่งบริเวณด้านหลังส่วนอาตมานั่งที่เบาะด้านหน้าและมีการเดินทางไปที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช จากนั้นแม่เด็กมีการลงจากรถบริเวณประตูหน้าส่วนอาตมาและสามีของแม่เด็กขับรถไปจอดบริเวณลานจอดด้านหลังของโรงพยาบาลรออยู่ค่อนข้างนานและบอกให้อาตมารออยู่ในรถเท่านั้นบอกว่าด้านล่างค่อนข้างร้อน นายเกรียงไกรมีการพูดโทรศัพท์คุยกับนางกนกกรอยู่2 ครั้งแต่ก็ดูว่าไม่มีท่าทีเป็นหาอย่างไร จนกระทั่งขับรถไปบริเวณด้านหน้าโรงพยาบาล เพื่อที่จะรับนางสาวกนกนกกรกนกนะครับขึ้นรถโดยขณะนั้นเมื่อนางสาว กรกนกขึ้นมาบนรถนายเกรียงไกรก็ มีการบอกว่าขอดูหน้าลูกหน่อยแต่ นางสาวกรกนกบอกว่าแพทย์ไม่ให้เปิดเพราะกลัวติดเชื้อและได้มีการส่งสายสิญจน์ให้กับนางสาวกรกนกเพื่อที่จะผูกกับศพของเด็กในการทำพิธีนำศพไปวัด โดยผูกบริเวณผ้าที่ห่อศพมีลักษณะเป็นผ้าขนหนู จากนั้นก็ขับรถกระบะไปที่วัดเมื่อไปถึงอาตมาได้รีบไปเข้าห้องน้ำ จึงไม่เห็นช่วงการมีนำศพของเด็กใส่ในโลงศพเมื่อสอบถามอีกครั้งก็พบว่าสายสิญจน์ที่ผูกอยู่บริเวณตัวเด็กยังไม่ถูกกับข้อมือที่ถูกต้องตามประเพณี จึงมีการบอกให้ญาติเปิดโลงศพเพื่อที่จะผูกสายสิญจน์กับข้อมือของเด็กอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเปิดออกมากลับไปพบก็ไม่พบเด็กตามที่ปรากฏในคลิปจากนั้นทางครอบครัวก็โวยวายเสียงดังและค่อนข้างตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าศพของลูกหายจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เดินมาทางมาที่วัด ก่อนที่ครอบครัวของนางสาวกรกนกจะเดินทางออกไปคาดว่ามีการให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและนำโลงศพไปด้วย และเพิ่งจะนำมาฝากให้อาตมาเมื่อวานนี้ ที่ผ่านมาเมื่อมีการนำศพออกจากโรงพยาบาลแล้วผ้าที่ห่อจะเป็นผ้าสีขาว อาตมา มองว่าถ้าหากไม่มีการบอกให้เปิดโลงก็อาจจะทำเป็นการเผาผ้าอย่างเดียวก่อนหน้านี้เมื่อรับศพเด็กจะมีการอุ้มมาในลักษณะแบบนี้อาตมาไม่สามารถพูดอะไรได้มาก คงเป็นไปตามเวรตามกรรมทำแบบใดย่อมได้แบบนั้น ทีมงานข่าวเดินทางไปยังโรงงานที่นายเกรียงไกรทำงานตำบลสวนแตงอำเภอสวนแตงจังหวัดสุพรรณบุรีพบนางสมรนามสมมุติอายุ 45 ปีพนักงานโรงงานเปิดเผยว่าที่ผ่านมาตัวเองก็เห็นว่านายเกรียงไกรทำงานที่นี่มานานแล้วและมักจะเห็นนางสาวกรกนกมาด้วยเป็นบางครั้ง โดยระยะหลังที่ผ่านมาตนสังเกตเห็นว่านางสาวกรกนกมีการตั้งครรภ์และมีการใส่ชุดคลุมท้องรวมถึงมีการติดเข็มกลัดบริเวณเสื้อแต่ตนเองก็ไม่ทราบว่าท้องหรือไม่ท้องแต่เท่าที่พูดคุยกับนายเกรียงไกรก็บอกว่าภรรยานั้นท้องนายเกรียงไกรทำงานขับรถส่งของที่โรงงานแห่งนี้แต่ไม่ได้พักอาศัยอยู่ที่นี่ เมื่อนางสาวกรกนกมาถึงนางสาวกรกนกก็จะมักนั่งอยู่บริเวณในโรงงานนอนอยู่บริเวณนี้เป็นคนไม่ค่อยพูดนิ่งเงียบส่วนตัวก็ไม่คิดว่าจะเป็นข่าวใหญ่โตแบบนี้มาก่อน วันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาตนเองก็ยังไม่เห็นนายนัทและนางสาวเตยเดินทางมาที่โรงงานแต่อย่างใด ทีมงานข่าวได้เดินทางไปยัง ร้านขายโลงศพของนางสาวฝน เจ้าของร้านจำหน่ายโลงศพเล่าว่านายนัทพ่อเด็กมาซื้อโลงศพด้วยตัวเองวันที่19ตาแดงร้องไห้เสียใจมาขอซื้อโลงศพเด็กจ่ายเงินมัดจำ 1,000 บาทและบอกว่าจะมารับวันที่ 20 พฤษภาคม 64 เวลา 13 นาฬิกา สีหน้าเศร้าเหมือนเดิม จ่ายเงินเพิ่มเติมอีก500 บาทแล้วกลับออกไป เมื่อตนเห็นข่าวว่าเตยเปิดโลงศพร้องไห้จำได้ว่าเป็นโลงของที่ร้าน พอเห็นแถลงข่าวว่าไม่ได้ท้องจริงก็ยังงงว่าทำไปเพื่ออะไรเพราะเรื่องแบบนี้คนที่ต้องได้รับผลกรรมไม่ว่าจะช้าหรือเร็วก็ตาม ขณะที่นายนิทัศน์ ลีอาริกุลสจ.เขตเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ได้นำศพนายนัทมาพบสื่อมวลชนที่โรงงานที่นายนัททำงานอยู่ นายนัทกล่าวว่าตนได้ปรึกษากับภรรยาจนทราบเรื่องพอสมควรแล้วเปิดใจคุยกันล่าสุดเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาและจะขอเปิดเผยรายละเอียดในวันจันทร์ที่จะถึงนี้พร้อมกับทางโรงพยาบาลอีกครั้ง ส่วนรายละเอียดต่างๆจะให้ภรรยาเป็นคนชี้แจงอย่างละเอียดอีกครั้ง ตนเองยืนยันว่าที่ผ่านมาภรรยาท้องจริงแต่มีเหตุที่เด็กหลุดไปภรรยาก็ปิดบังเอาไว้ โดยท้องเมื่อประมาณ 4-5 เดือนที่แล้วและมีเพศสัมพันธ์กันทำให้เด็กแท้ง ตนเองอยากจะขอโทษทุกคนพวกเราไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนี้ ส่วนสาเหตุที่แท้จริงยังไม่สามารถพูดอะไรได้ตอนนี้ อีกทั้งสภาพจิตใจค่อนข้างย่ำแย่ตนเองไม่โกรธภรรยาเพราะรักภรรยา ภรรยาอ้างว่าทำไปเพราะรักจึงไม่ได้พูดเรื่องดังกล่าวให้ฟังแต่อย่างใดที่ผ่านมาครอบครัวฝ่ายหญิงก็ไม่ทราบว่าฝ่ายหญิงแท้งมาก่อนส่วนที่ไปรายการโหนกระแสนั้นก็ยังไม่มีใครทราบว่า นางสาวกรกนกแท้งไปแล้ว ส่วนการที่พ่ออ้างว่ามีการฟังท้องเด็กและได้ยินเสียงนั้นอาจจะเป็นการมโนเอาก็ได้เพราะถ้าไม่ใช้หูฟังของแพทย์โดยตรงผู้หญิงอาจจะมีหิวข้าวก็มีเสียงท้องร้องก็เป็นได้ ตนเองขอวิเคราะห์อยู่2เรื่องหลักๆคือ1อาจจะจิตเวชหรือไม่เพราะถ้าเป็นอาการจิตเวชต้องมีการพบแพทย์ด้วยเพราะอยากท้องและไปโกหกคนอื่นว่าตัวเองท้องหรือ2มีความปรารถนาอยากมีลูกกับแฟนคนนี้จึงต้องท้องให้สำเร็จเพราะกลัวแฟนจะไม่อยู่ด้วยหรือไม่ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไป ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวทันกระแสมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปสวัสดีครับ